พลพรรคนักปรุง plus
วิธีการที่เราจะต้องทำนะครับเราแค่นำเขามาประกอบกันง่ายๆครับใครที่มีเตาอบอยู่ที่บ้านนะครับเตาเล็กๆเตาติ้งก็ใช้ได้แล้วครับตั้งอุณหภูมิไว้เลยครับที่180 องศาโปรแกรมก็พัดลมได้ครับ กดที่ด้านปลายของขนมปังทั้งสองด้านนะครับให้แบนลงครับหลังจากนั้นเราก็จะทาเนยบางๆให้ทั่วดีครับพลิกด้านขนมปังนะครับ เราจะใช้ชัวฮาเซงสควีชนะครับซึ่งเป็นน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปัง บีบลงอีกด้านของขนมปังครับ หลังจากนั้นก็จะทาให้ทั่วดีครับ วางไส้กรอกครับ แล้วก็ม้วนนะครับให้แน่นดีครับ ทำซ้ำจนหมดครับ หลังจากนั้นนะครับก็ราดด้วยมายองเนสครับ แล้วก็โรยด้วยหมูหยองครับ เสร็จแล้วก็จัดเรียงวางลงบนถาดอบครับ นำเข้าอบนะครับ180 องศาเราใช้เวลาประมาณ 12 นาทีครับให้ขนมปังของเขามีลักษณะที่กรอบๆนิดๆนะครับส่วนประกอบที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้นะครับชัวฮะเสงสควีชหลอดนี้เลยครับน้ำพริกเผาสูตรนี้เป็นสูตรทาขนมปังใช้ทำเบเกอรี่โดยเฉพาะเลยนะครับที่พลชอบเนี่ยเพราะว่ารสของเขาเนี่ยหวานกำลังดีไม่หวานมากเกินไปนะครับส่วนประกอบของเขาไม่ว่าพริกหอมกระเทียมนะครับก็คัดสรรมาอย่างดีรวมถึงน้ำมันที่ใช้ในการทำน้ำพริกเผาตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันรำข้าวครับไม่มีการใส่สีไม่มีการใส่ผงชูรสใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับที่สำคัญการที่อยู่ในรูปแบบหลอดบีบแบบนี้ครับทำให้เราใช้สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ชีวิตแบบ New Normal ด้วยครับ เอาละครับ ความร้อนก็จะช่วยทำให้ขนมปังมีลักษณะที่กรอบขึ้นนะครับและมายองเนสก็จะเซตตัวนะครับตัวไส้กรอกก็จะร้อนดีนะครับเมนูนี้ทานอุ่นๆหรือพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก็แล้วแต่ชอบเลยครับเป็นของหวานง่ายๆรับประทานได้อิ่มท้องนะครับและที่สำคัญเราเลือกใช้แต่ส่วนประกอบที่ดีต่อสุขภาพทั้งนั้นครับ มีข่าวดีมาฝากเพื่อนๆครับกับกิฟต์เซตสุดพิเศษจากชัวฮะเสงจำนวน 10 ชุดพร้อมมอบให้กับเพื่อนๆชาวพลพรรคนักปรุงกติกาง่ายๆครับเพียงแค่เพื่อนๆถ่ายรูปเมนูที่ทำด้วยน้ำพริกเผาสูตรทาขนมปังของชัวฮะเสงคู่กับ Product แล้วแชร์มาที่เพจของ pholfoodmafia ครับ อ่านรายละเอียดของกิจกรรมได้ในเพจนะครับในชุดของขวัญนะครับประกอบไปด้วย power bank แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากชัวฮะเสงนะครับมีถึง 10 รางวัลด้วยกันนะครับเรียกว่าอร่อยแล้วยังมีโอกาสร่วมกิจกรรมดีๆ ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับหาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ